ธรรมบทภาคที่สองต่อจากครั้งที่แล้วเริ่มตั้งแต่อัปมัตตสะปริชินนังเป็นต้นไปวัตตังอันว่าวัตตะอัปมัตตสะสัตตสะของสัตว์ ผู้ไม่ประมาทแล้วพุทธญาเนนะอันพระพุทธญาณปริชินนัง กำหนดแล้วตัสมาเพราะเหตุนั้นปมัตตาสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายผู้ประมาทแล้วชีวันตาปิแม้เป็นอยู่อยู่ มะตา นามะเอวะชื่อว่าตายแล้วนั่นเทียวอัตโนอปริมุตตตาเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ไม่พ้นแล้วทุกเขหิจากทุกทั้งหลายชาติอาทีหิมีชาติเป็นต้นปณะส่วนว่าสัตตานว่าสัตว์ทั้งหลายอัปมัตตาผู้ไม่ประมาทแล้วอัปมาทะลักขณังยังลักษณะแห่งความไม่ประมาท วัดเทตวาให้เจริญแล้วสัจจิกตวา กระทำให้แจ้งแล้วมัคคะพลานิซึ่งมรรคและผลทั้งหลายขิปปังพลันณนิพพัตตันติย่อมไม่บังเกิด ทุติยะตติยะอัตภาเวสุในอัตภาพที่สองและที่สามทั้งหลาย ตัสมาเพราะเหตุนั้น เตอปมัตตสัตตาอันว่าสัตว์ผู้ไม่ประมาทแล้วทั้งหลายเหล่านั้นชีวันตาปิแม้เป็นอยู่อยู่มตาปิแม้ตายแล้วนะมียันติเอวะนามะ ชื่อว่าย่อมไม่ตายนั่นเทียวอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าอัปมัตตานะมียันติอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าปณะส่วนว่าสัตตานว่าสัตว์ทั้งหลายเยเหล่าใดปมัตตาประมาทแล้วเตสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นโหนติย่อมเป็นสัตตานว่าสัตว์ทั้งหลายมะตาตายแล้วชีวิตินทรยุปเฉเทนะด้วยการเข้าตัดซึ่งอินทรีย์คือชีวิตอปปคตะวิญญาณาเป็นผู้มีวิญญาณไปปราดแล้ว ทารุขันธสติสาเป็นผู้เช่นกับด้วยลำต้นของต้นไม้โหนติย่อมเป็นยะถาฉันใดตะถาเอวะฉันนั้นนั่นเทียว อัตโนมะตัตตา เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ตายแล้วปมาทะมรเนนะด้วยความตายคือความประมาทอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าเยปมัตตายถามตาดังนี้ หิจริงอยู่ เอกจิตตังปีแม้อันว่าจิตดวงหนึ่งว่า ไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักถวายทานังซึ่งทานไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายรักขิตสามะจักรักษาสีลังซึ่งศีลไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายกริสสามะจักกระทำอุโปสถกรรมังซึ่งกรรมคืออุโบสถอิติดังนี้ณอุปัชติย่อมไม่เกิดขึ้นเตสังปิ สัตตานังแก่สัตว์ทั้งหลายแม้เหล่านั้น มะตานังวิยะขหัตถานังผู้เป็นคฤหัสถ์ ตาวะก่อนเอกจิตตังปิแม้อันว่าจิตดวงหนึ่งว่าไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายวัตตานิยังวัดทั้งหลายอาจริยุปัจชายะวัตตาทีนี้มีวัดเพื่ออาจารย์และอุปชายะเป็นต้นภูเรศสามะจักให้เต็มไม่ยังอันว่าเราทั้งหลาย สมาทยิตสามะจักสมาทานทูตังคานิซึ่งธุดงค์ทั้งหลายไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายภาวนังยังภาวนาวัดเทศสามะจักให้เจริญอิติดังนี้ณอุปชติย่อมไม่เกิดขึ้นเตสังสตานังแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นปัปปชิตานังปีผู้แม้เป็นบรรพชิตมะตานังสัตตานังอนุปัชชันตังเอกจิตตังวิยะขึ้นมานะครับตรงนี้ราวกะอันว่าจิตดวงหนึ่งไม่เกิดขึ้นอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายผู้ตายแล้วเตปมัตตะสัตตาอันว่าสัตว์ผู้ประมาทแล้วทั้งหลายเหล่านั้นมะเตนะสัตเตนะกิงนานากรณาวะเป็นผู้มีการกระทำต่างๆอะไรจากสัตว์ผู้ตายแล้วเทียวโหนติย่อมเป็นเตนะเพราะเหตุนั้นวจนังอันว่าพระดำรัสอิติว่าเยสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดปมัตตาประมาทแล้วเตสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นโหนติย่อมเป็นสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายมะตาตายแล้วยะถาฉันใด ตถาฉันนั้นอิติดังนี้ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตังตรัสแล้วอัตโถอันว่าอาจว่าชานิตวารู้แล้วเอตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั่นวิเศษโต โดยความแปลกกันอิติว่านิสรนัง อันว่าการแล่นออกไปวัตโตจากวัตตะนัตถิย่อมไม่มีปมัตตสะแก่สัตว์ผู้ประมาทแล้วนิสรนังอันว่าการแล่นออกไปวัตโตจากวัตตะอัตถิย่อมมีอปมัตตสะแก่สัตว์ผู้ไม่ประมาทแล้วอิติดังนี้อิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าเอตังวิเศษโตยัตตวาอิติดังนี้ปุจฉาอันว่าอันถามว่าปณะก็เกชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าไหน ชานันติย่อมรู้เอตังวิเศสังซึ่งความแปลกกันนั่นอิติดังนี้วิสัชนังอันว่าอันแก้ว่าบัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายทัตตวาดำรงอยู่แล้วอัปมาธรรมหิในความไม่ประมาทชานันติย่อมรู้ เอตังวิเศสังซึ่งความแปลกกันนั่นอิติดังนี้อัตโถอันว่าอธิบายว่าบัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายบัณฑิตาคือว่าเมธาวิโนอันว่าบุคคลทั้งหลายผู้มีปัญญาชื่อว่าเมธาเมธาวิโนคือว่าสัพปัญญาอันว่าบุคคลทั้งหลายผู้เป็นไปกับด้วยปัญญาเยเหล่าใด ทัตตวาตั้งอยู่แล้วอัปมาเท ในความไม่ประมาทอัตโนของตนอัปมาทางยังความไม่ประมาทวัดเทนติย่อมให้เจริญเตบัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นชานันติย่อมรู้วิเศษการนังซึ่งเหตุอันแปลกกันเอตังนั่นอิติดังนี้คาถาปาทสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า อัปมาธรรมหิบัณฑิตาอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าเตบัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นยัตตวาครั้นรู้แล้วเอวังอย่างนี้ปโมทันติย่อมบันเทิง อัปมาเทในความไม่ประมาทอัตโนของตนตัสมิงนั้นตัสมิงอัตโน อัปมาเทปโมทันติคือว่า ปหังสิตามุขาเป็นผู้มีหน้าอันยิ้มแย้มแล้วปหังสิตามุขาคือว่าตุถะปหัตถาเป็นผู้ยินดีแล้วทั้งร่าเริงทั่วแล้วตัสมิงอัตโนอัปมาเทในความไม่ประมาทของตนนั้นโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้คาถาปาทสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าอัปปมาเทปโมทันติอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าเตบัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นปโมทันตาบันเทิงอยู่อัปปมาเทในความไม่ประมาทเอวังอย่างนี้ตังอัปปมาทังยังความไม่ประมาทนั้นวัฏเทตวาให้เจริญแล้วรตาเป็นผู้ยินดีแล้วรตาคือว่าอภิรตาเป็นผู้ยินดียิ่งแล้วจตุสติปัฏฐานาทิเพเท สัตตติงสะโพธิปักขิยธรรมเมจะในธรรมอันมีในฝักฝ่ายแห่งปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้สามสิบเจ็ด อันต่างด้วยธรรมมีสติปัฏฐานสี่เป็นต้นด้วย นววิเท โลกุตระธรรมเมจะในธรรมอันเป็นโลกุตระอันมีอย่างเก้าด้วยโคจระสังขาเต อันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าธรรมอันเป็นอารมณ์อริยานังของพระอริยะเจ้าทั้งหลายอริยานังคือว่าพุทธปัจเจกพุทธสาวกานังของพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าและสาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าอริยานังโคจเรรตาอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าบัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายอัปปมัตตาผู้ไม่ประมาทแล้วเตเหล่านั้นชายิโนผู้มีความเพ่ง ชาเนนะด้วยความเพ่งทุพพิเทนะปิแม้อันมีอย่างสอง อิติคืออัตถสมาปติสังขาเตนะ อารัมมโนปนิชชาเนนะจะด้วยการเข้าไปเพ่งเล็งซึ่งอารมณ์อันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าสมาบัติแปดด้วยวิปัสสนามัคคะพละสังขาเตนะลักขณูปนิชชาเนนะจะด้วยการเข้าไปเพ่งลงซึ่งลักษณะอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าวิปัสสนาและมรรคและผลด้วยอิติดังนี้ปทวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าเตชายิโนอิติดังนี้ครับหมวดสองแห่งบทคือเตชายิโนอิติดังนี้นะครับอัตโถอันว่าอาจว่าปวัตตกายิกะเจตสิกะวิริยาผู้มีความเพียรอันเป็นไปในกายและเป็นไปในจิตอันเป็นไปแล้วสตตังติดต่อปัฏฐายะจำเดิมอภินิคมนโตแต่การออกไปเฉพาะยาวะเพียงไรอรหัตตปตาแต่การบรรลุซึ่งความเป็นแห่งพระอรหันต์อิติดังนี้ปทัสสายหมดว่าสาตติกาอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าสมันนาคตาผู้มาตามพร้อมแล้ววิริเยนะด้วยความเพียร เอวรูเปนะอันนี้อย่างนี้เป็นรูปว่ายังตังพลังอันว่าผลนั้นใดปุคเลนะอันบุคคลปัตตพังพึงบรรลุปุริสัทธาเมนะด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษปุริสะวิริเยนะด้วยความเพียรของบุรุษปุริสะปรักกเมนะด้วยความบากบั่นของบุรุษตังอปาปุนิตวาวิริยสะสันฐานังนี่รวบด้วยอำนาจยุปัจจัยคือสันฐานังตัวนี้นะครับมีตวาปัจจัยอยู่ข้างหน้าก็แปลไปหานิตวาปัจจัยก่อนนะครับอันว่าอันไม่บรรลุซึ่งผลนั้นแล้วตั้งไว้ด้วยดีซึ่งความเพียรณภวิสติจักไม่มีอิติดังนี้ปรักกเมนะชื่อว่าด้วยความบากบั่นทันละเหนะเพราะไม่ทันละเหนะอันมั่นปวัตเตนะอันเป็นไปแล้วนิจจังเป็นนิจอโนตสักกิตวาเพราะไม่ย่อหย่อนอันตราในระหว่างอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่านิจจังทาลหะปรักกมะอิติดังนี้นิจจันนิจจังทาลหะปรักกมาอิติดังนี้วินิชโยอันว่าวินิจฉัยเอถปเทในบทนี้ว่า ผู้สันติอิติดังนี้บัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตัพโพพึงทราบผุสนาอันว่าการถูกต้องทั้งหลายทเวสองญาณผุสนาคืออันว่าการถูกต้องคือญาณวิปากะผุสนาคืออันว่าการถูกต้องคือวิบากมัคคานว่ามัคทั้งหลายจัตตาโรสีตัสสะผุสนาสุในการถูกต้องทั้งหลายเหล่านั้นหนาญาณผุสนานามะชื่อว่าการถูกต้องคือญาณพลานี้อันว่าผลทั้งหลายจัตตาริสีวิปากะผุสนานามะชื่อว่าการถูกต้องคือวิบากเตสุผุสนะเกสุในการถูกต้องทั้งหลายเหล่านั้นหนาเตสุผุสนะกาสุในการถูกต้องทั้งหลายเหล่านั้นหนาวิปากะผุสนาอันว่าการถูกต้องคือวิบากภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าอธิเปตาทรงพระประสงค์เอาแล้วอิทะผู้สันติอิติปเทในบทว่าผู้สันติดังนี้นี้บัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายทีราผู้เป็นปราชญ์สัจจิกโรนตาเมื่อกระทำให้แจ้งนิพพานังซึ่งพระนิพพานอริยผเลนะด้วยอริยผลสัจจิกโรนติชื่อว่าย่อมกระทำให้แจ้งนิพพานังซึ่งพระนิพพานวิภากะวิปากะผุสนายะด้วยการถูกต้องคือวิบากอัตโถอันว่าอาจว่าโยคาอันว่ากิเลสเป็นเครื่องประกอบทั้งหลายหรือว่าอันว่าโยคะทั้งหลายนะครับจัตตาโรสีเยเหล่าใดมหาชนังยังมหาชนโอสีทาเป็นติย่อมให้จมลงวัตเตในวัตตะเขมังอันเป็นแดนเกษมเขมังคือว่า นิพพยังอันมีภัยออกแล้วเตหิโยเคหิจากกิเลสเป็นเครื่องประกอบทั้งหลายเหล่านั้นอนุตตรังชื่อว่าอันยอดเยี่ยมนิพพานตะนิพพานัสนิพพานัสสะเสถตาเพราะความที่แห่งพระนิพพานเป็นธรรมชาติประเสริฐที่สุดโลกิยะโลกุตระธัมเมหิกว่าธรรมอันเป็นโลกิยะและโลกุตระทั้งหลายสัพเพหิทั้งปวงอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าโยคะเขมังอนุตตรังอิติดังนี้เทศนาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งเทศนาชนานว่าชนทั้งหลายพระหูมากโสตาปันนาทโยเป็นพระอริยบุคคลมีโสดาบันเป็นต้นอเหสุงได้เป็นแล้วเทศนาว่าเทศนาสาติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์ชาตาเกิดแล้วมหาชนะสะแก่มหาชนอิติดังนี้แลสามาวตีวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระนางสามาวดีนิติตังจบแล้วก็ขอให้นักศึกษาได้ติดตามในเรื่องต่อไป ธรรมบทภาคที่สองเรื่องที่สองกุมภโคสกะวัตถุเริ่มตั้งแต่กุมภโคสกะวัตถุเป็นต้นไปกุมภโคสกะวัตถุอันว่าเรื่องของเศรษฐีชื่อว่ากุมภโคสกะมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวสัทธานว่าพระศาสดาวิหารันโต เมื่อเสด็จประทับเวลุวเน ในพระเวฬุวันอารัพะทรงปารภกุมภโคสกะเศรษฐิงซึ่งเศรษฐีชื่อว่ากุมภโคสกะกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าอุทานวโต อิติดังนี้เป็นต้นหิดังจะกล่าวโดยพิสดารเป็นประโยคที่ควรดูนะครับอหิวาตกโรโค อันว่าอหิวาตกโรคอุปชติย่อมเกิดขึ้นเคเหในเรือนราชคหะเศรษฐิโนของเศรษฐีในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ราชคหะนครสมิงในนครชื่อว่าราชคฤห์ตัสมิงโรเคครั้นเมื่อโรคนั้นอุปันเนเกิดขึ้นแล้วติรฉานคตาอันว่าสัตว์ติรฉานทั้งหลายกัตวากระทำมัคคิกังซึ่งแมลงวันอาทิงให้เป็นต้นยาวะเพียงใดคาโวซึ่งโคทั้งหลายมรันติย่อมตายปฐมังก่อนทาสกรรมกราอันว่าทาสและกรรมกรทั้งหลายมรันติย่อมตายตะโตในลำดับนั้นทาสกรรมกราอันว่าทาสและกรรมกรทั้งหลายมรันติย่อมตายเคหะสามิกาอันว่าเจ้าของแห่งเรือนทั้งหลายมรันติย่อมตายสัพพะปัจฉาในการภายหลังแห่งชนทั้งปวงตัสมาเพราะเหตุนั้นโสโรโคนว่าโรคนั้นคันหิจับแล้วเศรษฐิงจะซึ่งเศรษฐีด้วยภริยังจะซึ่งภริยาด้วยสัพพะปัจฉาในการภายหลังแห่งชนทั้งปวงเตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นโรคะผุฏฐาผู้โรคถูกต้องแล้วโอโลเกตวาแลดูแล้วปุตตังซึ่งบุตรทิตังผู้ยืนแล้วสันติเกในที่ใกล้เนเตหิมีในตาทั้งหลายอัสสุปุเนหิอันเต็มแล้วด้วยน้ำตาอาหังสุกล่าวแล้วตังปุตตังกะบุตรนั้นว่าตาตะในพ่อกิระได้ยินว่าอิมัสมิงโรเคครั้นเมื่อโรคนี้อุปันเนเกิดขึ้นแล้วชนานว่าชนทั้งหลายปินทิตวาทำลายแล้วพิษติงซึ่งฝาเรือนปลาตาหนีไปแล้วละพันติย่อมได้ชีวิตังซึ่งชีวิตตะวังอันว่าเจ้าอโนโลเกตวาไม่แลดูแล้วอัมเหซึ่งเราทั้งหลายปลายิตวาหนีไปแล้วยะถาโดยประการใดตถาโดยประการนั้นชีวันโตเป็นอยู่อยู่ อาคันตวามาแล้วปุณะอีกธนโกติโย อ่านว่าโกฏแห่งทรัพย์ทั้งหลายจัตตาลีสะสี่สิบอามหากังนิทหิตวาทปิตาอันเราทั้งหลายนิทหิตวาทปิตาฝังตั้งไว้แล้วอสุกัฏฐาเนในที่โน้นอามหากังแปลหัตวิภัต เพราะเป็นกรรมวาจกนะครับอุทริตวาขุดขึ้นแล้วตา ธนโกติโยซึ่งโกฏแห่งทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้นกับปยาสิพึงสำเร็จชีวิตังซึ่งชีวิตอิติตรงนี้เป็นประโยคที่แทรกเข้ามานะครับตรงนี้ ตรงตาเนี่ยไม่ขึ้นตะวังนะครับเพราะตะวังตัวนี้คือเป็นประธานของกัปปยาติซึ่งเป็นกริยาคุมภาคนะครับโสปุตโตอันว่าบุตรนั้น สุตวาฟังแล้ววัจนางซึ่งคำเตสังมาตาปิตูนางของมารดาและบิดาทั้งหลายเหล่านั้นโรธมาโนร้องไห้อยู่วันทิตวาไหว้แล้วมาตาปิตโรซึ่งมารดาและบิดาทั้งหลายมรณะพยพีโต ผู้กลัวแล้วต่อภัยแต่ความตายพินทิตวาทำลายแล้วพิตติงซึ่งฝาเรือนปลายิตวาหนีไปแล้วคันตวาไปแล้วปัปพตะขหานังสู่ชัดแห่งภูเขาวสิตวาอยู่แล้วตัถะฐานีในที่นั้นวสานิสิ้นปีทั้งหลายทวาทสะสิบสองปัจจาคชิกลับมาแล้วมาตาปิตุวสนัฏฐานังสู่ที่เป็นที่อยู่ของมารดาและบิดาอาถะครั้งนั้นโกจิอันว่าใครๆสัญชานิรู้พร้อมแล้วนางปุริสังซึ่งบุรุษนั้นณหาไม่ได้ทาระกาเลคันตวาปรุณหะเกสะมัสสุกาเล อาคตตาเพราะความที่แห่งบุรุษนั้นเป็นผู้ไปแล้วในการแห่งตนเป็นเด็กมาแล้วในการแห่งตนเป็นผู้มีผมและหนวดอันงอกขึ้นแล้วรวบตตะปัจจัยตัวนี้นะครับโสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นคันตวาไปแล้วธนัฏฐานังสู่ที่แห่งทรัพย์มาตาปิตูหิทินนะสัญญาวเสนะด้วยสามารถแห่งสัญญาอันมารดาและบิดาทั้งหลายให้แล้วยตวารู้แล้วธนัสสะอโรคะภาวังซึ่งความที่แห่งทรัพย์เป็นทรัพย์หาโรคไม่ได้จินเตสิคิดแล้วว่าโกจิอันว่าใครๆสัญชานาติย่อมรู้พร้อมมังซึ่งเราณหาไม่ได้สัญชานาติอยู่ในหน้าต่อไปนะครับก็ขอให้นักศึกษาได้ติดตามในตอนต่อไป